เรื่องของกกตที่มีการแบ่งเขตการเลือกตั้งใหม่ตรงนี้มันจะส่งผลกับการวางยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยยังไงบ้างคะ
จริงๆมันก็เจอแบบนี้ทุกการเลือกตั้งนะครับเราไปก้าวล่วงไม่ได้เป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.พรรคการเมืองที่จะ ลงไป รับการเลือกตั้งก็ต้องปรับตัวเองไม่ใช่ให้กกต.ปรับมาหาเราเราก็ต้องปรับไปหากกต.เพราะเขา เป็นคนออกกฎเกณฑ์
ภูมิใจไทยก็พร้อมในการที่จะเลือกตั้งใช่ไหมคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันสองวันนี้หรือไม่ก็ตาม
พร้อมไม่พร้อมก็ต้อง เป็นพรรคการเมืองก็ต้องไปเลือกตั้ง นะครับทุกเงื่อนไขครับทุกเงื่อนไข
มันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบยังไงไหมครับในแต่ละพรรคครับ
เรามองว่าเรา ไป สร้างนโยบายที่โดนใจประชาชนดีกว่ามานั่งคิดว่าได้เปรียบเสียเปรียบใครนะครับการแข่งขันมันเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนโยบายแล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือ ให้กับประชาชนว่า ถ้าเขาเลือกเราเข้ามาแล้วเราทำงานให้เขาได้เป็นที่พอใจนะครับอันตรงนั้นสำคัญที่สุด
แต่ภูมิใจไทยก็มั่นใจใช่ไหมคะว่านโยบายที่จะลงไปรอบนี้เนี่ยมั่นใจว่าประชาชนโดนใจประชาชนไหมคะ
เราก็ต้อง ทำนโยบายที่เราคิดว่าดีที่สุดเสนอพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วน คนตัดสินก็คือประชาชนเราไปตัดสินตัวเองไม่ได้
รอบหน้าจะมีการจับพรรคประชาชนไหมครับหลังจากที่ BMK แล้วครับท่านนายก
จริงๆเนี่ย เวลาก่อนการเลือกตั้งเนี่ย ไม่มีพรรคไหนเขาพูดว่าจะจับใครไม่จับใครนะครับ
แสดงว่าก็ยังมี
เพราะไป เราต้อง นึกถึงก่อนครับอย่างช่วงนี้ถ้าทุกคนทราบว่าก็ไม่น่าจะเกิน 2-3 เดือนก็ต้องมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ทุกวันนี้ แต่ละพรรคอย่างพรรคภูมิใจไทยก็ต้องไปหาผู้สมัครที่ดีที่สุดมาให้ประชาชน ต้องไปทำ primary ให้ครบ นะต้อง ตั้ง สาขาให้เข้าตาม รัฐธรรมนูญให้มากที่สุดนะครับ
แสดงว่าก็ไม่ได้ปิดโอกาสใช่ไหมครับรวมถึงพรรคเพื่อไทยเองก็มีโอกาสด้วยถูกต้องไหมครับ
แสดงว่าไม่ปิดโอกาส
เราก็ต้องพยายามทำตัวเราให้ดีที่สุดนะครับดีที่สุดก็คือเรา ทำความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด
รอบนี้หวังกี่เปอร์เซ็นต์200
โอ้ถ้าหวังได้หวังสัก 1,000ดีไหมล่ะ
มีหลายคนมี
ท่านนายกคะในช่วงที่มันยังเกิดวิกฤตแล้วเราต้องฟื้นฟูในส่วนของพื้นที่ภาคใต้ตรงนี้เนี่ยขณะเดียวกันไอ้กระแสข่าวการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมีการคุยกันไหมคะกับ
คนละเรื่องครับ ช่วยชาวบ้าน แก้ไขสถานการณ์วิกฤตก็ตราบใดเป็นรัฐบาลอยู่ต่อให้ จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่นั่นแหละนะครับถึงจะหมดหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มันตราบใด เป็นรัฐบาลอยู่จะเป็นรัฐบาลเต็มรูปแบบหรือเป็นรัฐบาลรักษาการถ้ามันมีภัยมี emergency แบบนี้ก็ต้อง ลุยกันเต็มที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนพ้นจาก ภัยพ้นจากความทุกข์ให้เร็วที่สุด
มีหลาย
นะครับ
วิกฤตภาคใต้
คนเอาไปเชื่อมโยงครับว่าการที่พรรคเพื่อไทยไม่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นเพราะมีการดีลกับรัฐบาล
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่
ไม่มี
มีหลังบ้านคุยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะท่านนายก
ไม่มีครับไม่มีครับ
วิกฤตภาคใต้ทำให้ภูมิใจไทยเหมือนต้องพลิกเกม นะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ไม่ครับการไป อย่าง ทุกวันนี้ ที่เราต้องลงไป แก้ไขปัญหาในสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ก็เพราะเราเป็นรัฐบาลไม่ได้ไปในฐานะพรรคภูมิใจไทยไปในฐานะที่เป็นรัฐบาลแล้วก็ระดมความร่วมมือของทุกหน่วยงาน ให้ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
อย่างวิกฤตภาคใต้มีคนไปยื่นอย่างคุณศรีสุวรรณก็ไปยื่นร้องเรื่องสอบว่ารัฐบาลจัดการได้ไม่โอเคอะไร
ท่านนาย
ใครยื่นนะฮะ
คุณศรีสุวรรณจันยา
คุณศรีสุวรรณค่ะ
อ๋อครับครับ
ไปยื่นร้องกับปปช
ยื่นร้องปปชค่ะบอกว่าบริหารราชการ
ครับครับ
ล้มเหลวผิดพลาดเนี้ยค่ะท่านนายกจะ
กังวลไหมครับตรงนี้ท่านนายก
แก้ไขยังไงคะกับการยื่นฟ้องครั้งนี้
ไม่มันก็ไม่แก้ไขอะไร
ท่านนายกค่ะ
เราควบคุมตัวเราเองได้เราไปแต่เราควบคุมคนอื่นไม่ได้แต่เรามั่นใจว่าเรามีเจตนารมณ์ที่ดี ที่ตั้งใจที่จะทำงาน แก้ไขปัญหาบ้านเมือง ประชาชนแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ในฐานะที่เป็นรัฐบาล บริหารราชการแผ่นดิน
กังวลไหมคะว่าวิกฤตสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้จะเป็นวิกฤตกระแสเสียงของพรรคภูมิใจไทยด้วย
ไม่ได้กังวลเพราะเป็นกระแส ว่าพรรคภูมิใจไทยจะขึ้นหรือลงแต่กังวลที่ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้ไม่ทันใจตัวเอง
เสียงที่ เหมือนกับจะตำหนิรัฐบาลขมหูนิดนึงในช่วงนี้ ท่านนายก
เสียงที่
เสียงที่ตำหนิในการบริหารจัดการครั้งนี้ดูเหมือนจะขมหูท่านนายกนิดนึงท่านนายกจัดการยังไง
น้อมรับทุกอย่างนะครับแล้วก็ อันไหนที่ฟังแล้วเข้าท่า มีเหตุมีผลเนี่ยยังขออนุญาตก๊อปปี้ไปแก้ไขด้วยซ้ำ